ยินดีต้อนรับสู่คราวเกียร์แหล่งรวมข้อมูลด้านการบินเทคโนโลยีทางทหารและรีวิวอากาศยานในตำนานอย่างละเอียด สำหรับวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ MiG ยี่สิบเอ็ด ไบซันของอินเดียรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เครื่องบินที่ยังคงทรงพลังเหนือกาลเวลาด้วยการอัปเกรดเทคโนโลยีที่ทันสมัย และสมรรถนะที่ยังน่าเกรงขามในกองทัพอากาศอินเดีย MiG ยี่สิบเอ็ด ไบซันไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่มันคือตำนานของระบบป้องกันทางอากาศของอินเดีย เดิมทีได้รับการพัฒนาโดยสหภาพโซเวียต และเริ่มประจำการในอินเดียตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ต่อมาได้มีการปรับปรุงอัปเกรดหลายครั้ง และไบซันก็ถือเป็นรุ่นที่ล้ำสมัยที่สุดที่ยังคงใช้งานอยู่ในปัจจุบัน ด้วยระบบอวิโอนิกที่ทันสมัยเรดาร์ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นความสามารถในการติดอาวุธที่ดีขึ้น และระบบนำทางที่อัปเกรดแล้วแม้จะเป็นดีไซน์เก่าหลายสิบปีแต่ไบซันก็ยังคงเป็นเครื่องบินที่ใช้งานได้ดีด้วยการอัปเกรดที่ชาญฉลาด รูปลักษณ์ภายนอกของ MiG ยี่สิบเอ็ด ไบซันปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรูปแบบปีกเดลต้าอันเป็นเอกลักษณ์ ตัวเครื่องมีขนาดเล็กกระทัดรัดเคลื่อนที่ได้ว่องไวเหมาะสำหรับภารกิจสกัดกั้นและการรบระยะใกล้สีขาวด้านของลำตัวนั้นใช้สำหรับการแสดงและพิธีการต่างๆพร้อมเครื่องหมายกองทัพอากาศอินเดีย และจมูกเครื่องสีเขียวอันเป็นเอกลักษณ์ที่ช่วยเรื่องสมดุลอากาศพลศาสตร์และบรรจุเรดาร์ ในด้านสมรรถนะ MiG ยี่สิบเอ็ด ไบซันขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตทูมันสกี้ อาร์ ยี่สิบห้า หนึ่งเครื่องให้แรงขับที่ดีสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงแมท สองจุดศูนย์ห้า แม้ว่าเครื่องบินรุ่นใหม่ในยุคที่ สี่ หรือ ห้า จะมีความสามารถรอบด้านและเทคโนโลยีที่ล้ำกว่ามาก แต่ไบซันก็ยังคงมีจุดเด่นในเรื่องความเร็วและอัตราการไต่ระดับ มีรัศมีการรบประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร และสามารถบินได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เมตร การอัปเกรดระบบอวิโอนิกเป็นหนึ่งในจุดแข็งของไบซันรุ่นนี้ โดยมีการติดตั้งเรดาร์ เอล เอ็ม สองศูนย์สามสอง จากอิสราเอล ซึ่งสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน รวมถึงมีความสามารถในการยิงขีปนาวุธนอกระยะสายตา ภายในห้องนักบินก็ถูกปรับให้ทันสมัยมากขึ้น มีจอแสดงผลหลายฟังก์ชันหน้าจอ เอช ยู ดี และระบบควบคุมแบบ เอช โอ ที เอ เอส ทำให้นักบินสามารถควบคุมทุกอย่างได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรื่องอาวุธไบซันปี สองพันยี่สิบห้า สามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะสั้นและระยะกลาง เช่น อาร์ เจ็ดสิบสาม และ อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด รวมถึงปืนใหญ่อากาศคู่ขนาด ยี่สิบสาม มิลลิเมตร สำหรับการรบระยะใกล้และสามารถติดตั้งระเบิดและจรวดสำหรับโจมตีภาคพื้นดิน แม้จะไม่ใช่เครื่องบินขับไล่แบบรอบด้านเต็มรูปแบบ แต่ก็ยังมีประสิทธิภาพในการครองอากาศได้ดี โดยเฉพาะเมื่ออยู่ในมือของนักบินที่มีประสบการณ์ อินเดียยังคงใช้งาน MiG ยี่สิบเอ็ด ไบซันในปี สองพันยี่สิบห้า เพราะมันยังคงมีคุณค่าในภารกิจด้านการป้องกันทางอากาศ โดยเฉพาะในบทบาทสกัดกั้นหรือเฝ้าตรวจภัยทางอากาศ เครื่องบินรุ่นนี้เคยเข้าร่วมในการปะทะที่สำคัญอย่างเหตุการณ์ในปี สองพันสิบเก้า บริเวณเส้นควบคุมปากีสถาน ซึ่งแสดงให้เห็นทั้งจุดแข็งและข้อจำกัดของมัน แม้จะมีแผนปลดประจำการในอนาคตอันใกล้ แต่ในปัจจุบันมันยังคงถูกใช้ในบางฝูงบินของกองทัพอากาศอินเดีย ด้านการปฏิบัติงานไบซันนั้นมีต้นทุนการใช้งานต่ำเมื่อเทียบกับเครื่องบินรุ่นใหม่ๆ โครงสร้างพื้นฐานสำหรับซ่อมบำรุงก็มีอยู่ทั่วประเทศแล้ว อีกทั้งตัวเครื่องยังมีขนาดเล็ก จึงสามารถหมุนเวียนการใช้งานได้รวดเร็ว ทำให้ยังคงเหมาะสมในบทบาทเฉพาะ เช่นการสกัดกั้นระยะสั้นหรือใช้ฝึกนักบิน แน่นอนว่า MiG ยี่สิบเอ็ด ไบซันไม่ได้ไร้ข้อเสียเครื่องบินรุ่นนี้มักถูกวิจารณ์เรื่องความปลอดภัยจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในอดีต แต่กองทัพอากาศอินเดียก็ได้มีมาตรการเพิ่มความปลอดภัยและฝึกนักบินอย่างเข้มงวดเพื่อลดความเสี่ยงให้น้อยที่สุด เมื่อเรากำลังก้าวสู่ยุคใหม่ของเทคโนโลยีทางทหาร MiG ยี่สิบเอ็ด ไบซันยังคงเป็นสัญลักษณ์ของยุคโควอที่ได้รับการปรับปรุงให้เข้ากับโลกยุคใหม่ มันแสดงถึงความสามารถของกองทัพอินเดียในการยืดอายุอากาศยานด้วยเทคโนโลยีที่ชาญฉลาดและการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ สำหรับผู้ที่สนใจในด้านการบินและการทหาร เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงเป็นกรณีศึกษาที่น่าติดตามอย่างยิ่ง และนี่คือรีวิวฉบับเต็มของ MiG ยี่สิบเอ็ด ไบซันรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า จากอินเดีย หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้และอยากติดตามอากาศยานระดับตำนาน เทคโนโลยีทางทหารและบทวิเคราะห์เชิงลึกอีกมากมาย อย่าลืมกดติดตามช่องคราวเกียร์ของเราไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปหน้า